เรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตถึง 17 ครั้ง คุณเคยจินตนาการถึงประสบการณ์เฉียดตาย และการเดินทางไปยังสวรรค์ หรือไม่ เรื่องราวของจอห์น วิลเลียมชายชาวอังกฤษวัย 39 ปีจะทำให้คุณต้องทึ่ง เขาได้แบ่งปันประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเมื่อหัวใจของเขาหยุดเต้นถึง 17 ครั้งภายในเวลาเพียง 13 นาที และสิ่งที่เขาได้พบเห็นระหว่างนั้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี 2004 เมื่อจอห์นเดินทางไปฉลองวันเกิดของแฟนสาวที่เมืองวิทบีระหว่างรับประทานอาหารเย็นในผับบรรยากาศดูเหมือนจะเป็นปกติสุขแต่แล้ว เขาก็รู้สึกร้อนวูบวาบเหงื่อแตกพลั่กและหน้ามืดก่อนที่จะหมดสติลงกลางโต๊ะอาหาร เมื่อฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลแพทย์ได้บอกกับเขาว่า คุณโชคดีมาก เพราะอาการหัวใจวายแบบนี้มีเพียงรอดชีวิตหรือเสียชีวิตเท่านั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา จอห์นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ หัวใจวาย ซึ่งเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจลองนึกภาพความน่ากลัวของการที่หัวใจหยุดทำงาน แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เกือบ1 ปีต่อมาจอห์นต้องเข้ารับการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจแม้จะต้องเผชิญกับการผ่าตัดที่ต้องหยุดหัวใจ ชั่วคราวแต่เขากลับรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาดใจ จอห์นเล่าว่าแม้จะรู้ว่าหมอกำลังจะผ่าตัดฉันหักซี่โครงและหยุดหัวใจแต่ความสงบนั้นเหมือนคลื่นที่โอบอุ้มฉันไว้ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เขาเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางที่ไม่ธรรมดา ก่อนการผ่าตัดจอห์นรู้สึกถึงการปรากฏตัวของพ่อและปู่ที่ล่วงลับไปแล้วราวกับว่าพวกท่านมาให้กำลังใจ และระหว่างการผ่าตัดเขาได้เห็นพวกท่านอีกครั้งคราวนี้อยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่าสวรรค์ เขาเล่าถึงการสนทนากับคนที่รัก ผมอยู่ในห้องเดียวกับพวกเขาผมบอกว่า คิดถึงมากเลยครับดีใจที่ได้เจอกันอีก ส่วนคุณปู่พูดว่าโตขึ้นมากเลยนะแล้ว เราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ แต่คุณพ่อพูดชัดเจนกว่า ยังไม่ถึงเวลาลูกยังมีลูกสาว2 คนที่ต้องดูแลอยู่ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด เมื่อจอห์นฟื้นขึ้นมาเขาคิดว่าการผ่าตัดเป็นไปตามปกติแต่ความจริงแล้ว เขาเพิ่งตื่น จากอาการโคม่าหลายวันหลังการผ่าตัด แพทย์เปิดเผยว่าระหว่างการผ่าตัดหัวใจของเขาเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง จนต้องใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่ารวมทั้งหมดหัวใจของเขาหยุดเต้นถึง 17 ครั้งภายในเวลาเพียง 13 นาที เขายังคงจำรอยไหม้2 จุดบนหน้าอกจากเครื่องกระตุกหัวใจได้ดี ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าทุกสิ่งที่เขาประสบมานั้นเป็นเรื่องจริง จอห์นกล่าวว่าผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน หรืออย่างไรสิ่งที่รู้แน่คือมันสมจริงอย่างไม่น่าเชื่อ และเต็มไปด้วยความสงบที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณเชื่อในประสบการณ์เฉียดตายหรือไม่ คุณคิดว่า สวรรค์ มีจริงหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณได้เลย